ฝนตกถนนลื่นพุทธมณฑลสายสี่นะครับตอนนี้อยู่ เลยสายห้ามาหน่อยอุบัติเหตุรายที่สองแล้วนะครับ ตำรวจเพียบ กระบะซิ่งซิ่ง ฝากเตือนบรรดาสิงห์ นะครับมือมือใหม่หรือว่าผู้ผู้มือเก่าทั้งหลายนะครับก็ใช้รถก็ให้ระมัดระวังนิดนึง ก็ภาวนาครับอย่าให้เกิดเป็นอะไรมากมายเมื่อกี้ก็ มาสด้าสามนะครับตรงบริเวณเซ็นทรัลศาลายา อันนี้ก็เป็น มิตซูบิชิไททันครับดูสภาพครับพี่น้องครับ ความเร่งความเร็ว โอ้นะครับ ไม่อยากบรรยายไม่อยากเห็นสภาพ ก็ได้แต่เป็นคติเตือนใจนะครับเป็นอุทาหรณ์ สำหรับผู้ที่ใช้รถใช้ถนน เมืองไทยตายอุบัติเหตุนะครับ ตายเป็นอันดับสองของโลกครับ นะไม่รู้ใช้รถใช้รากันยังไง ครูเต่าเห็นแล้วก็ปวดใจครับพี่น้องครับ วันนี้วันที่ สิบสองนะครับวันที่สิบสอง มิถุนายนนะครับฝนตกทีไรก็อุบัติเหตุถามหาทุกครั้งนะครับ ก็ค่อยๆมาค่อยๆไปครับด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีจากครูเต่าพีรัชสอนขับ การขับรถคือการใช้สตินะครับเพราะฉะนั้นระยะเบรกระยะคิดก็ต้องมีนะครับความชำนาญ ฝีมือนะครับทักษะ นะครับสิ่งสำคัญคือสติครับ ขับรถต้องใช้สติ สติคือความตื่นตัวนะครับความรู้ตัวนะครับ ว่าตัวเองเป็นมือใหม่หรือมือเก่านะครับ ถ้าไม่ขาดสติเราก็จะไม่ประมาทนะครับ